ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ พบกับช่องน้องต๊อกแต๊กนะคะ โชคทวีลูกแม่แบงค์นะคะ วันนี้เราก็มาเยี่ยมพ่อควานขุมทรัพย์นะคะ มาที่บ้านเลยนะคะก็
โอ้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆครับผมที่มาเยี่ยมนะครับผม
สวัสดีจ้า ค่ะ ก็ได้มาก็ได้มันแก้วของคุณพี่แป้มไปพร้อมนะคะพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของคุณพี่แป้มนะคะ วันนี้เราก็ มาเยี่ยมมาเล่นนะคะ แต่ก็ได้ของไปพร้อมเลยนะคะ ได้มันแก้วไปพร้อมเลย นี่เรามาดูน้องช้างนะคะ โอ้ที่อยู่เขานะคะ โอ้ กว้างใหญ่มากเลยนะคะ โล่งด้วยร่มไม้ก็เยอะนะคะร่มรื่นมากเลยนะคะ บ้านน้องขุมทรัพย์น่าอยู่มากเลยนะคะ นี่ นะคะ ตรงงาในสง่างามมากเลยนะคะ คุณยายก็ไม่เคยเข้ามานะคะ เข้ามาก็มาผ่านๆไป ตัดอ้อยตัดหญ้านะคะ แต่วันนี้ก็เข้ามาที่บ้านเลยนะคะ มาถามเรื่อง จะเอาน้องต๊อกแต๊กไปเข้าโรงเรียนด้วยนะคะ ก็ จะฝากคุณพ่อควานขุมทรัพย์นะคะ ไปเข้าโรงเรียนกับเขานะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้คุณยายต้องดูฤกษ์ดูยามก่อนนะคะ ว่าจะไปวันไหน วันนี้ชื่ออะไรนี่รูปหล่อแท้
พายสมหวังครับผม
อ๋อนี่สมหวังนะคะรูปหล่อมากงาก็สง่างามมากเลยนะคะ
สมหวังคุณแม่ถุงทอง
กินอุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ ทั้งอ้อยทั้ง
สามหมาสามหมา
เชื่องเนาะเชื่องสิ
เชื่องครับผมเชื่อง
โอ้เชื่องมากเลยนะคะพ่อควานว่าเชื่องมากเลย
ก็เพิ่งมาอยู่ได้3 เดือนครับ
โอ้
มาจากเชียงใหม่ครับผมเพิ่งได้มาใหม่
โอ้สง่าสวยรูปหล่อ สง่า ดูงาวะโอ้ งาก็สวยนะคะสง่างามมากเลย คุณแม่นี่ชื่ออะไรคะเนี่ย
คุณแม่ถุงทองครับ
คุณแม่ถุงทอง
ถุงทองถุงทอง
คุณแม่ถุงทอง โอ้ยคุณ
แม่ของน้องขุมทรัพย์ครับผม
แม่ลูกดก
แม่ของน้องขุมทรัพย์ที่เสียไป
แม่ของน้องขุมทรัพย์นะคะ
ตอนนี้ก็ตั้งท้องอยู่ครับผม
อ้วนตุ๊บเลย กี่เดือนแล้วคะ
13 เดือน
โอ้ใกล้จะได้น้องอีกแล้วนะคะ น้องขุมทรัพย์นี่จะมีน้องอีกแล้วนะคะ ใกล้จะได้เห็นหน้ากันแล้ว
กับชื่อดอลล่า
ฝั่งนู้นนะคะ
ดอลล่าพ่อพันธุ์
โอ้ทางนู้นดอลล่าเคยไปทับกับแม่แบงค์อยู่นะคะ ก่อน ทับ ก่อนที่น้องต๊อกแต๊กอยากจะเกิด
โอ้หลายปีแล้วเนาะครับ
จ้า ทับแล้วทีนี้ไม่ได้ แม่แบงค์ไม่ยอม
อ๋อ อ๋อ
แม่แบงค์ไม่ยอมตอนนั้นเอาดอลลาร์ไปทับนะคะแต่ก็ไม่ได้ ไปได้ของโชคชัยนะคะ
สงสัยกับช้างงาเนอะสงสัยเขาจะชอบ
ค่ะ จ้ะ
ผู้ชายมีงานะครับผม
ได้ของโชคชัยนะคะพ่อตอกแตก แล้วก็อีกพี่วันดีก็ของ อินทนนท์ของ
อืม
ลุงลุน ค่ะ ก็ โอ้อากาศบรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะคะบ้านน้องขุมทรัพย์นะคะ กว้างร่มไม้ก็เยอะนะคะ โอ้
มาเยอะครับ
นี่นะคะบารมีช้างนะคะบารมีช้างอยู่ตรงนี้นะโอ้โหเข้ามาปุ๊บสัมผัสได้เลยนะคะว่า คือบารมีช้าง อยู่ตรงนี้กว้างใหญ่ไพศาลมากเลยนะคะ ร่มรื่นมากเลยค่ะ ดีใจที่ได้เข้ามานะทุกครั้งก็จะเข้าไป นี่จะขับรถไปก็ไปถึงบ้านตาตรงนี้ก็แวะ
อ๋อครับผม
ก็กลับ เพราะว่าตางาแกอยู่นี่เนาะ
ครับเป็นญาติกันเนาะครับผม
มากับยายนี่เราเป็นญาติกันค่ะ
ครับ
เลย มา ตางาแกจะมาอยู่นี่มาหาตาก็แต่ไม่ได้เข้าไม่เคยเข้ามา เห็นอยู่ว่าเป็นช้างอยู่ตรงนี้แต่ว่า เราไม่รู้ว่า
เราจะอยู่ข้างหลังหน่อย
เจ้าอยู่ข้างหลังแล้วทีนี้เราก็ไปแต่ข้างหน้า
ครับเพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่บ้านครับนี่ก็เพิ่งมาเมื่อกี้
ค่ะ บอกไปตัดอ้อย
เห็นโทรบอกป้าว่า
ค่ะ
ถ้ามาเนี่ยโทรบอกก่อนนะเพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่บ้านครับผม
จ้า จริงเพราะว่าควานช้างนะ
หาตัดหญ้า
ยอมรับว่าลำบากมากค่ะลำบากมากค่ะลำบากอะไรเพราะว่าต้องหาให้เขากินตลอดทั้งวันนะคะ
ลำบากหาหญ้าให้เขาครับ เขากินทั้งวัน
เราขาดไม่ได้เราต้องหา คนอดได้นะคะช้างของเราเราเลี้ยง
ครับ
อดไม่ได้นะคะพ่อควานทุกคนก็เป็นอย่างนี้ทุกคนนะคะ
มองไปนี่เห็นเขาหยิบหญ้าหยิบอะไรนี่เราก็สบายใจแล้วครับถ้ามองไปนี่เห็นเขาโยกเราไม่มีอะไรกินนี่
จ้ะ จ้ะ ค่ะ
ต้องออกจากบ้านแล้วอยู่ไม่ได้
ค่ะอยู่ไม่ได้ค่ะเหมือนกันค่ะเหมือนกัน
อยู่ไม่ได้ต้องไปหา แล้วครับตรงไหน
ค่ะ วันไหนเขาได้กินวันนั้นควานช้างก็นอนหลับอุ่นใจแล้ว
ตรงไหนมีก็ต้องไปครับผม ใจครับผม
จ้ะ วันไหนเขาไม่มี หญ้าไม่มีอาหารวันนั้นน่ะโอ้ควานก็กินไม่ได้นอนไม่หลับเหมือนกันนะคะบางทีควานช้างนะ ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงนะคะ
ใช่ครับผมนี่ก็ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงครับผมใช่
ค่ะจริง
เพราะว่าเราต้องออกจากบ้านไปก่อน
คุณยายก็เป็นเหมือนกันค่ะ จ้ะแต่เช้ามืด
ได้ ครับแต่เช้ามืดกว่าจะได้มาก็ต้องมีหญ้าให้เขาก่อน
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
ให้เขาได้กินก่อนเราก็ถึงจะอาบน้ำอาบท่ากิน
ค่อยกิน จ้ะ
ข้าว
เหมือนกันค่ะเหมือนกัน ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง บางทีข้าวเที่ยงไม่ได้กินไปกินบ่ายเอาไปกินเย็นเลย เหมือนกันค่ะ แต่ก็สุขใจนะคะ
ครับ
ความผูกพันนะคะที่ได้เลี้ยงเขาเลี้ยงดูเขานะคะเพราะว่า ควานช้างกับช้างนี่ก็เป็นอะไรที่ผูกพันเหมือนคนในครอบครัวนะคะ
คนในครอบครัว
เลี้ยงเหมือนลูกเหมือนหลาน เลี้ยงเหมือนพี่เหมือนน้องนะคะ เรา
เราพึ่งพาอาศัยกันนะครับผม
จะพึ่งพาอาศัยกัน เขาเลี้ยงเราเราเลี้ยงเขานะคะ เขามีชีวิตแต่เขาพูดไม่ได้ เราเป็นคนเราพูดได้เราทำได้เราต้องหาให้เขากินนะคะ ยามที่เราไม่มีงาน แต่พอตอนที่เขามีงานเขาก็ช่วยเรา ส่งเสริมเราให้มีอยู่มีกินเหมือนกันนะคะ ช้าง ค่ะ ก็ วันนี้คุณยายก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ก็ขอ ค่ะ
คุณป้าหมานะครับช่องต๊อกแต๊กที่มาเยี่ยมนะครับให้กำลังใจครับผมขอบคุณครับ
ฝากช่องน้องตักแต๊กด้วยเด้อ
ครับผม
จ้า
ครับ
ช่องน้องต๊อกแต๊กเป็นช่องเล็กฝากช่องของน้องขุมทรัพย์ช่องใหญ่ด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับยินดีครับผม
จ้า ค่ะจ้าสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ